เอาดิผมล่ะ
โซเชียดาบคู่ชุดซากุระบอกเลย
โอ้โห
นอนแมวตั้งแต่ร่างแรก
บันเทิง
เล่นไม่เป็นด้วย พี่ไม้เคยเล่นมาดาบคู่เล่นไง
ดับคู่ โอ้เล่น เคยเล่นนะมันยากอยู่มันต้องเลี้ยง stamina
นึกว่าจะตอบกวนตีน
พูดยากว่ะ
เลี้ยงยากไหม
เมื่อกี้เก่งรอ เลี้ยงยากไหม
โอ้
เอาดีๆนะอย่ากวน
ค่อนข้างดื้อเลยทีเดียว
พี่เบิร์ดด่านะพี่เบิร์ดด่าไปทั่วแล้วตอนนี้
ค่อนข้างดื้อเลยทีเดียว
ไม่ได้ด่า
ทำไมเบิร์ดไม่สุภาพเรียบร้อย
ถามพี่กิตได้
เออทำไม
เออโดนนะวันนี้โดนนะ
พี่กิตเป็นคนโดนนะวันเนี้ย
วะ
ไม่ได้ด่าเออ
ฮะ เอาคือวันนี้อีวานมันเป็นตัวโดนเหรอ
ด่า ด่ามอน
ตัวโดน
อืมถ้าผมบอกผมตามไปนะบอกตามทำไมวะ
อ้าว
ก็
ไม่สะกดรอยตามเขาไหมอ่ะ เป็นบ้า
ก็หมามันตาม
เออ stalker นี่
หมามันตามฉันน่ะ
stalker
แล้วเมื่อไหร่มึงอะจะมา ฮะ
ดาบคู่นี้ stamina ต้องเลี้ยงอ่ะ
ฟิงแต่งตัว
สรุปเลี้ยงง่ายไหม
มันเลี้ยงยากอยู่มันใช้นมผงอะไรวะ
มันไม่ใช่ทำไมไม่ใช่น้ำผง
โอดาดบ้านน้ำพง
แอนลีน
กดอะไรนะ combo คืออะไรอะ
มันต้องก
combo คือ
ดอะไรที่มันเป่ง
เอา
demon mode อะ
เปิด Demon Mode เปิด
กดอะไรอะกด demon mode กดอะไรวะ
Demon Mode แล้วเก็บเกจ
R2 R2
จอย
Demon Mode Demon Mode
ที่ดาบ
กด R กด
กดไงอะ
R กด
กด
R
R2 R2 R2
R2 R2
R2 R2 แล้วเป็น Demon Mode แล้วกดอะไร
เออ แล้วก็กด
กด combo
แล้วตีไปเรื่อยๆเก็บเกจดาบ
ตี
เก็บเกจดับพอเกจดับเต็มแล้วก็กด
เก็บ gauge
อ่า
ที่อะไรไม่รู้กดอะไรไม่รู้
แล้วกด R2 อีกรอบนึง
เออกดคลิกขวา
เออเอาเรื่องเอาเรื่อง ถ้า stamina หมดทำไง
รอไง
ทำหน้าหมดก็พัก
ออก Demon Mode
ออก exit demon mode โอเค
ออกเต็มเลย กดอีกทีกดอีกที
ย่า
กดหายแล้ว แล้วทีนี้เกจเราก็จะลดเรื่อยๆเหรอ
ถูกต้อง
แล้วเราก็กลับ demon mode แต่กูก็ตี
ใช่
ตี
ใช่
ตี ถ้าเลี้ยงจนเต็มแล้วไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวมันเต็มก็
แล้วก็กดไอ้นั่นน่ะ
อุ้ย
กดสามเหลี่ยม O แล้วกด R2 แล้วกด R2 แล้วกด
โอ๊ย
R2 แล้วกด R2
ไปกดเอาสองก็รัวเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ถูก
yeah
อ่ะ กดรัวๆแล้วกด R2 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 แล้วกด R2
นั่นแหละครับครบกระบวนท่าถูกต้อง
มันได้สามอัน
เฮ้ย เอาว่ะ ไปเก็บ
เออรัวๆ
gauge เก็บ gauge
โอ้โห แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไร
เอเลนเยเกอร์เฮ้ย
นี่คืออะไร oh my god
เออ
เชี่ยนี่มัน
มันคือรีวาย
โคตรเท่
อะไร
มันคือรีวาย
นี่มันอะไรครับ
รีวาย
นี่มันอะไรครับ มิคาสะคุง
โอ้เท่เกิน
เอาจริงนะถ้าเอกอยากสะใจอ่ะไปทำไปเปิด quest จินดาฮัทดีกว่า ดาบคู่มันสุดละ
อุ้ย โอ้ย
โอ้ย เนี่ยเห็นปะ
อีวา
ไหม
อีวาวะเนี่ย
อีวาอะไร
ว่า
ไม่ใช่
อีวาบอ
ไอ้เหี้ยเขาสงบอยู่ตั้งนานพอมึงมาก็แหม่
เล่นเกมสงบมันจะสนุกอะไรล่ะเพื่อน
เอาตายเลย
เออ
ตายเลย
กระจอกไปปะ
อุ้ยเกือบตายกูเกือบตาย
อุ้ยแล้วหลบไว
Perfect Dodge เหรอ
โอ้ stamina หมด
Perfect Dodge Perfect Dodge
อุ้ย
โอ้โห
Perfect Dodge ปาดปาด control control ควบคุมควบคุมดีๆ ไป
เอาได้ขี่เฉยเอายังไงวะเนี่ย
ไง
ถ้าไม่ตาย
ขอเก็บเกต ขอเก็บเกต
เย้
มีคนเบี้ยว
ถ้าไม่ตาย
ใครเป็นไร
มีคนเบี้ยวแล้ว
เป่าแต่ใส่ตูด
เป่าเข้ารูตูดไปเลย
เฮ้ยมันหางขาดทั้งหมดเลย
ขาดตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> รู้แต่ว่าขาด
มันหางขาดทั้งหมดเลยเออ
หางขาดตอนไหนวะเฉยลืมเก็บ
เฮ้ยหางขาดตอนไหน
สวยแล้ว ลืมเก็บ ใครเงี้ยวใครเงี้ยวอ่ะเงี้ยวผ่านหน้าเลยเมื่อกี้
นอกจากคนเบียวแล้วมีคนขับรถผ่านด้วย ใคร อ๋อ
โอ้โหมันไม่ได้ไปไหน <laughs> เอาด้วยอ่ะ
อืม
เอาด้วยเอาด้วย
ขอแม่งขอเงี้ยวหน่อย
ผมเงี้ยวก่อนผมเสร็จผม
เออโดน
เออ โดนใครโดนวะมันเงี้ยว
ต่างคนต่างเงี้ยว
กำลัง จะเอาบ้าง
สามเหลี่ยมโอสามเหลี่ยมโอเบดแดนซ์ สามเหลี่ยมโอ เบดแดนซ์ต่อดิมอนฟูรี่ เบดแดนซ์เบดแดนซ์ เดี๋ยวรอ ดิมอนเบดไปช็อต
โอ้โหมีบอกชื่อท่าด้วย
รีโวชั่น รีโวชั่น เอาละปาด
เออ
ได้แล้วเบียว
เล่นระเบียว
เล่นแล้วมันเบียวจริงๆ ไปไหนแล้ววะ
ทำไมวันนี้มีแต่คนเบียวอาวุธ
ใครวะ
เฮ้
คือเหมือนเอา จอยใส่เสื้อแล้วกดมั่วๆเมื่อกี้
<laughs>
กดไปเถอะ
อืม
อ้าวน้ำหมด
น้ำหมด อดล้างตูด
ฮะ
อืม
ใช้ไอ้นี่เอาสำลี
อ่า
สมริโอ กว่าจะสะอาด
มันจะเป็นขุยนะ
เรา
มันจะเป็นขุย
ดึงมาทีละขุยทีละขุย
<chuckles>
กว่าจะสะอาด
คือเอาพันไม้อะแล้วก็เอาไปเช็ดออกมาเหลือแต่ไม้สำลีหายไม่ได้ตูด
<laughs>
โคตรแย่
ก็อย่าขมิบสิ ขมิบมันก็ดึงดิ
โคตรแย่เหี้ย
ขาดง่ายเลย
เออพี่ไหมแย่จัด
อีวาไม่เงี้ย
อ้าว
อีวายอีกแล้ว ไม่ก็
ตัดหางตัดหาง
ฮะหางขาดแล้วไม่ใช่เหรอ
ขาดอีกขาดอีก เฮ้ยเหลือแต่ต่อ
ใครเงี้ยวอ่ะ
เหี่ยวแล้ว
เด็กแว้นเยอะจัง ว้าว เด็กแว้นแถวบ้าน
เปลี่ยนเมนเลยดูแล้วนะเปลี่ยนเมนแน่นอนเลย
POP เป็นเด็กแว้นแถวบ้าน
โอ้โห ปั่นไกล
สนุกสนุก
เอ้า
ผมไปก่อนพี่เบิร์ด
เอาเลย
ว้าว เห็นใครไม่รู้หมุนควงสว่านมัน
โอ้ย น่าจะปั่นสะใจ น่าจะปั่นสะใจ
เฮ้ยตัวนี้มันสะใจสุดแล้วเล่นดาบคู่อ่ะ
เฮ้ย
ว้าว
เอาเหี้ย
อดปั่น
โอ้
กำลังปั่น
นะ
กำลังสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้
อดปั่นเลย
แม่ง
ไปเอาหากันไว้
โอ้ สตาร์ทเครื่องยังไม่ทันเสร็จเลย ขอญาตเลย ขอญาตเลย
ขอด้วย
โอ้ยรถแรง
เหี้ย ขับรถคู่
ขอญาตเลย
ต้อยเครียดต้อยเครียด
ให้เจมให้เจม เอ้า
ชีเอฟ
โอ้ล้มพอดีแม่งเอ้ย
มันล้มมันล้ม
โอ้ยอดเลย
อดเท่เลย
คอมโบสุดปรี๊ด
มีอีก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 
ใครเป็นไรใครเป็นไร ใครเป็นไร ใครเป็นตื่นเต้นอะไรวะ
อย่างชอบ
อุ๊ยอะไรเนี่ย
เหมือนจะ
ปลาตัด ไข่
โอ้ยมันเอาเรื่อง
เดี๋ยวเรารีบหมดทำไมเนี่ยกูขี่ปุ๊บมึงล้มทุกทีเลย เอา อีกทีไปแล้ว
เอ
โอ้
อ้าว
ตายอีกไอ้ชิบหายเอ้ย
อ
โอ้เกิดแต่กับกู
จะหมุน จะหมุนก็ไม่ได้หมุน
ทีพี่เบิร์ดเนี่ยได้ล่อนเอาล่อนเอากูเนี่ย มีแต่โดนขัด
โอ้ อะไรวะ
งงว่ะ
โอ้ย ไม่ได้ฉุนอาวุธนะ
ใครทำขัดนะ
โอ้
ผมว่าตะกิดทำขัด
เอ้าทำไมวะ
เกิดเกิดจากกู
ทุบมันมึนไงมันมึนมันเลยขัด
แต่ กูเห็นพี่เบิร์ดเนี่ยบินผ่านโอ้โหกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
มันเหมือนรถที่กำลังซิ่งอ่ะ
กูนี่ไม่ได้บินผ่านใครเลย
มันเหมือนรถที่กำลังซิ่งแล้วเจอแล้วมันไปชนอะไรสักอย่างแล้วก็ร่วง
เออ
แม่งเอ้ย เหมือนโดนมอนหักหลังอะ
ล่อน ร่อนเยอะไปหน่อย
เออ
ไม่ได้ล่อนนะดิ ล่อนแล้วก็หล่น
<laughs>
คนอื่นก็ล่อนกันรัวๆ
กลางทางอะ
เออ
โอ้ย
นี่ถ้าหยิบดาบคู่ก็คือ
งงว่ะ
ล่อน
ไปแย่งกันล่อนอ่ะ
ดีนะไม่เอาไปด้วย
แย่งกันล่อนสี่คน
ล่อนลงปุ๊บอีกคนหนึ่งล่อนต่อ
ทำไมฟุ้งฟิงหน้ามัน
ทำหน้าให้มันมันๆหน่อย
เข้มจังวะ หน้ามันเข้มจังวะ
เมคอัพเข้มไง
เข้มจัด
แต่งหน้าจัดไปหน่อย
ไม่มีใครแต่งหน้าจัดๆเลยเหรอ สภาพทุกคนเหมือนเมา
แพ้เครื่องสำอางอะ
เออสำอางเยอะ
อ๋อ
อยากครับเอา remover
นี่แหละครับคือคนที่เล่นมอนฮันที่แท้จริงต้องผู้ชายต้องเล่นตัวละครผู้หญิงเท่านั้น
ใครก็ได้เอาลบเครื่องสำอางเอกอ่ะ
เออ <laughs>
ลบทำไม
ทำ
โอ้โหแดงมาก
ช่ำๆอย่างเงี้ยแหละ